ป๊อกป๊อกอ่างศิลา นี่ร้านนี้ร้านเด็ดเลยนะครับผมปกติก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเวลาเราไปกินเนี่ยก็จะมีแค่บะหมี่เกี๊ยวอะไรก็ตามใช่ไหมร้านนี้จริงๆแล้วเขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหลังบ้านเขาไม่ได้มีแค่บะหมี่เกี๊ยวครับคุณผู้ชมเขามีเย็นตาโฟทีเด็ดคือเกี๊ยมอีที่หากินยากแล้วก็มีบะหมี่เกี๊ยวมีลูกชิ้นปลามีหมูมีเลือดมีครบหมดเลยมีก๋วยจั๊บด้วยน้องเขาเปิดมาประมาณสามปีร้านนี้อยู่ตรงตลาดเก่าอ่างศิลาครับผมเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
สามโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งครับอาทิตย์ก็ปิด
สามโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งนี่สองคน
หยุดทุกวันจันทร์ครับผม
น่ารักมากพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลยสองคนช่วยกันขายของเป็นคนรุ่นใหม่ต้องสนับสนุนแต่ว่าสูตรนี้ถามน้องแล้วบอกว่าเป็นสูตรโบราณเก่าแก่จากคุณย่าเลยใช่ไหมเราบอกคุณย่าเลยนะครับผมที่เด็ดเขาบอกนี่น้ำซุปดูน้ำซุปน้ำซุปเขาจะเข้มข้นเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นเลยนะเป็นสูตรแบบโบราณเลยนะครับน้ำซุปเขาจะเน้นความหวานจากกระดูกหมูนะไม่ได้ใช้แบบไม่ใช่หัวเชื้ออะไรพิเศษเลยนะเดี๋ยวเราไปชิมกันวันนี้ผมสั่งแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันเลยดีกว่าไปเอาละได้มาแล้วคุณผู้ชมนี่อันดับแรกที่มาแล้วตื่นเต้นอันดับแรกเลยคือเย็นตาโฟครับเป็นเย็นตาโฟเต้าหู้ยี้โบราณลูกชิ้นปลานี่ลูกชิ้นปลาคือกล้วยนะแล้วก็ปลาหมึกกรอบนี่หมึกกรอบใส่ผักบุ้งแบบโบราณมีหมูสับแต่ที่แปลกคือใส่ถั่วมาด้วยแล้วเขาน่ารักมากเขาทำแบบน้ำขลุกขลิกคุณผู้ชม
ซุปเป็นน้ำซุปกระดูกหมูครับ
น้ำขลุกขลิกแบบนี้เวลากินมันก็จะได้ถึงรสชาติเข้มข้นหน่อยนะกินเลยคุณผู้ชมบะหมี่โฟ อือหือ น้ำเต้าหู้ยี้เพียวๆครับไม่ได้ผสมซอสแบบสมัยใหม่เลยนี่คือรสชาติที่ตามหาแล้วที่เด็ดคือเพิ่งเจอเจ้านี้แหละเย็นตาโฟใส่หมูสับด้วยมันยิ่งเพิ่มความอร่อยทำให้น้ำมันเข้มข้นอร่อยมากขึ้นส่วนเรื่องลูกชิ้นปลาหรือว่าหมึกกรอบหรือว่าหือกล้วยที่นี่มันอยู่ติดทะเลไม่ต้องห่วงมันอร่อยสุดยอดอยู่แล้วตัวนี้นะต่อมาอีกจานหนึ่งที่ผมชอบนะคืออันนี้ครับบะหมี่แห้งแบบอารมณ์บะหมี่เกี๊ยวเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบหมูเป็นหมูหรือเป็นลูกชิ้นปลาอะไรแล้วแต่หรือจะเป็นลูกชิ้นหมูเลือกได้หมดคลุกเคล้านิดนึงอันนี้เขายังไม่ปรุงมานะเขาจะทำแบบโบราณนะก็คือเราจะต้องปรุงเองนิดหน่อยก็ถ้าใครชอบแบบโบราณเนี่ยก็จะเห็นนะทีเด็ดก็มีถั่วมีกุ้งแห้งอย่างเงี้ยนะแล้วเวลากินก็ยีเกี๊ยวกรอบลงไปด้วยอย่างเงี้ย อื้อหือคุณผู้ชมเราชิมแบบไม่ปรุงก่อนเลยแล้วกันให้รู้ถึงรสชาติความหอมของกุ้งของอะไรอย่างงี้นะ อืมจุดเด่นในเรื่องของเครื่องแน่นแล้วก็เส้นหมี่เป็นหมี่ไข่ที่ค่อนข้าง ได้กลิ่นไข่เลยหอมสองจานเนี้ยผมสั่งมาให้ดูแต่จานโปรดจริงๆของผมคือจานนี้ อะไรครับอันนี้หากินยากครับในกรุงเทพไม่มีนี่คือเส้นเกี๊ยมอีครับเหมือนเส้นลอดช่องไหมสีขาว ชลบุรีตอนเด็กๆผมชอบกินมากแต่ว่าพอไปในกรุงเทพไม่ค่อยเจอนะและอันนี้ก็เป็นแบบน้ำใสเขามีหมูสับมาเลยทำให้น้ำซุปมันหวานคราวนี้เราปรุงแบบจริงจังเลยนะเอาพริกลงไปหน่อยครับให้มันสะใจ น้ำตาลนิดนึงสไตล์ผมกินหวานอยู่แล้วนะครับผม ปิดด้วยนี่พริกดองอีกนิดนึงโอ้โหเหยาะพริกไทยหน่อยคุณผู้ชม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาโอ้โหน้ำปลาอย่างดีอีกแล้วของชลบุรี ปั๊บลงไปหลังจากนั้นก็ไม่ต้องใช้ตะเกียบนะเกี๊ยมอีตะเกียบคีบไม่ได้นะ คนเลยความอร่อยของมันคือน้ำซุปที่มันมีตัวเนี้ยกุ้งแห้งเนี่ยแหละกุ้งแห้งกับหมูสับเนี่ยแหละมันจะทำให้น้ำซุปเนี่ยคือสุดยอดจริงๆ อือหือ อืม กินก๋วยเตี๋ยวว่าอร่อยแล้วพริกคั่วเองจ้ะหอมมาก พริกคั่วเองถั่วคั่วเอง กินแล้วหอมขึ้นมาเลยรู้เลยโอ้อร่อยคือกล้วย อือหือที่แปลกคือ เราจะไม่เจอเลือดเนาะในก๋วยเตี๋ยว อันนี้มีเลือดด้วยโอ้อร่อยน้ำซุปเขาหวานกำลังดีเลยครับ แล้วมันหอมกุ้งแห้ง อื้อหือเห็นเป็นคนรุ่นใหม่แต่สูตรแบบโบราณแท้ๆเลยคุณผู้ชมก็ลองมากินกันที่ตลาดเก่าอ่างศิลานะเดี๋ยวผมมีพิกัดให้อยู่ที่ใต้โพสต์ยังไงก็ลองแวะมากินกันแล้วก็มาดูกันว่า อี พี หน้านะกินกับเชฟผมเชฟบุ๊คจะพาไปกินของอร่อยที่ไหนกันอีกยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ